หลังจากที่เราทำการกู้โปรแกรมซอฟต์แวร์ของ BMW เอฟ สิบ นะครับผม ซีรีส์ ห้าห้าสองห้า ดี เครื่อง เอ็น สี่เจ็ด นะครับ ดีเซล กับอาการวิ่งดับกลางอากาศนะครับ ตอนนี้เรากู้ซอฟต์แวร์ได้กลับมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จอกลางตอนแรกไม่ติดนะครับผม ตอนนี้เรากู้กลับคืนมาได้แล้วนะครับ แล้วก็สถานะสถานะหน้าปัดนะครับ ก็กลับมาติดครบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอกลางก็ติดเรียบร้อยนะครับ control สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไล่ระบบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ดับกลางอากาศเนาะ เราไม่รู้ว่าระบบ mechanic ของเครื่องยนต์มีปัญหาด้วย แล้วซอฟต์แวร์มีปัญหาด้วยหรือเปล่านะครับ เราจะต้องแก้ไขไปทีละจุดก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องเอาซอฟต์แวร์ให้กลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ